สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ คนกระสันหมายนะคะ โดนไปแล้วหมายหนึ่งยังไม่เข็ด ยังมาออกชื่อออกเสียงเอาแชทโชว์ให้โดนหมายที่สอง รับรองว่าสมใจนึกบางลำพูอย่างแน่นอนไปฟังกันค่ะว่านี่ใช่การหมิ่นประมาทหรือไม่
อยากจะชี้แจงให้เห็นชัดเจน ผมกับ รอนกับเสือเนี่ยจริงๆผมไม่เคยคุยกัน ผมไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำผมไม่เคยเห็นหน้า คนชื่อเสือชื่อรอนเนี่ย <coughs> ไม่รู้ว่าคนชื่อเสือชื่อรอนเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงผมไม่รู้นะ แล้วก็ไม่เคยคุยกันหลังบ้านไม่เคยโทรคุยกัน แต่ผมอยากจะคุยเรื่องนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่ง อยู่ในไลฟ์สดนี้นะ สิ่งที่ผมจะคุย เอาแบบบ้านๆเอาแบบบ้านนอกบ้านนอกเอาแบบคนที่ไม่รู้อะไรเลยนะ ถามตรงๆหน่อยเถอะ เสียศูนย์ คือต้องพูดออกจากใจว่าเสียศูนย์เนี่ยนะ ได้อะไรจากคนชื่อเสือชื่อรอน แล้วเขาได้อะไรจาก การที่เข้ามายุ่งกับชีวิตของคุณ เสียศูนย์ต้องถามตรงนี้ ต้องถามตัวเองตรงนี้ เสือการอนนี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะหมดไปเกือบน่าจะเท่าไหร่นะ 500,000 600,000ประมาณนี้ ถูกต้องไหมครับประมาณนั้นประมาณนั้น หรือมากกว่านั้นผมก็ไม่ทราบ เขาจะให้คุณด้วยเสน่หาหรือไม่เสน่หาหรืออะไรยังไงคือเขาให้คุณ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยด้วยความสงสารหรืออะไรยังไง ผมมองตรงนั้นมองง่ายๆมองแบบบ้านๆเขาเอาเงินมาให้คุณจะช่วยซื้อผ้าช่วยสร้างนั่นสร้างนี่ก็ตาม คนที่ให้คุณเยอะขนาดนั้น ถ้าเป็นอีสานบ้านเราหรือใครก็ตาม นั่นคือคนที่มีบุญคุณต่อเรา ถูกต้องไหมครับ เสือกระรอนนี่นะเขาเอาเงินเขาได้เขานี่เขาทุ่มเทให้ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรก็ตาม เขาจ่ายให้คุณนะเขามีตังค์ให้คุณนะ ให้คุณมีอยู่มีกินมีนั่นมีนี่ออกไปแหกปากอยู่เนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงบูลลี่เรื่องอะไรแล้วคือเขาเอาเงินให้คุณมันไม่ใช่น้อยๆนะ500,000 600,000 600,000เนี่ยมันเกินครึ่งล้านแล้วนะมันเกินครึ่งล้านแล้วนะ แล้วผมถามหน่อยเถอะ สากูถามมึงหน่อยสา มึงตอบแทนเขาด้วยอะไร อีสาตอบแทนเขาด้วยอะไร มึงใช้เงินเขาคืนไหมไม่ มึงก็จะบอกว่ามึงโง่เองที่เอาเงินมาให้กู ด้วยความเต็มใจถูกต้องใช่หรือไม่ <coughs> เป็นอย่างนั้น เขาเอาเงินมาให้500,000 600,000จะด้วยเสน่หาหรือเป็นอะไรก็ช่างแม่งเถอะแต่เขาให้มึง500,000 600,000เกิดมาเนี่ยกูถามเลยครับว่า มีใครกล้าให้มึงขนาดนั้นเหรอ แล้วมึงทำอะไรอ่ะ มึงตอบแทนเขาด้วยอะไร มึงไม่ได้ตอบแทนเขาเลยสักแดงเดียว อีสาไม่ได้ตอบแทนเขาเลยสักแดงเดียว มากไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม มากไปกว่านั้นคือให้อีบาลาสี ให้อีโบลันเนี่ย ไปขุดประวัติ ไปขุดเฟซ คนชื่อเสือคนชื่อลอน และก็เอามาด่าเขา เอามาบูลลี่เขา บูลลี่คนที่ให้เงินมึงกูถามหน่อยสิว่า เขาให้เงินมึงแล้วเนี่ย500,000 600,000เนี่ย แล้วมึงจะปล่อยให้อีบัวหลันเนี่ยมันไม่ไปขุดประวัติเขาเนี่ยมึงทำไปเพื่ออะไรวะ มึง จะให้กูพูดยังไงเนี่ย นี่ครับพี่น้องเอ๋ย จะใช้คำว่าเลวและยำเลยนะ
พอ FC พอตอเริ่มเซ็งที่ไอ้ไหล กวนกาละแม่กันมาซิมากวนกาละแม่กันวนอยู่ในอ่าง วนอยู่ในอ่างค่ะพายเรือวนอยู่ในอ่างเล่ากี่เรื่องกี่เรื่องเปิดกี่คลิปกี่คลิปก็เป็นคลิปเดิมคลิปซ้ำเรื่องเก่าทั้งนั้นไม่ได้มีอะไรใหม่ขึ้นมาเลย วนไปวนมาจุด ที่พยายามที่จะดึงใจ FC ไว้ก็คือว่า สาวิตรีเป็นคนผิดสาวิตรีรู้เห็นเป็นใจกับการหายไปของน้องชมพู่ นี่เป็นจุดเดียวที่ไอ้ไหลยังตรึงใจ FC ไว้ได้เพราะไอ้ไหลจะเอาออกตรงนี้ออกมาขยี้ขยี้ขยี้ด่าโดยที่ FC พอตอก็น่าโง่พอที่จะมานั่งฟัง ทั้งที่รู้ว่ามันไม่สามารถทำให้ไอ้พวยพ้นผิดได้ คนที่จะทำให้ไอ้พวยรอดหรือไม่รอด มันอยู่ที่ ทนายของเขา จะยื่นอุทธรณ์จะเขียนอุทธรณ์อะไรอย่างไร แล้วถ้าไม่รอดจะเอาเงินไหนมาจ่ายมันอยู่ที่ยูทูบเบอร์ที่ช่วยไอ้พวยเพราะฉะนั้น FC พอตออย่าควายนะคะ เอาเวลาอันนี้ไปดูคลิปย่าอาชิไปดูคลิปแม่ดาไปดูคลิปท้ายบ้านที่ทำงานรับใช้ไอ้พวยอย่างซื่อสัตย์ดีกว่ามานั่งดูไอ้ชาติชั่วตัวนี้ที่ด่าไอ้พวยมาโดยตลอดทำมาหาแดกบ้านที่มันนั่งอยู่เนี่ย ก็เป็นบ้านที่เป็นรายได้ที่มาจากการด่าคนหนึ่งในนั้นก็คือไอ้พวยกับไอ้เถิกที่โดนด่าโดนแหกกี่โดนสารพัด ในไลฟ์นี้ มันเคยบอกว่าจะเอา TP ผลิตภัณฑ์ของมนโอมเนี่ยไปวางขายในเซเว่นให้ตลาดมันกว้างขึ้น มันเคยโปรโมทขายของไหมคะ ในไลฟ์นี้มันโปรโมทสบู่ใคร สบู่หอยหอมของอีดอกกระทือ มันไม่ได้โปรโมทสบู่ของพี่มันเลย บอกว่ายายใช้แล้วหุยหอยยายหอมมาก มึงบ้าหรือเปล่า ทีนี้ฟังในสิ่งที่มันพูดนะคะ พอมันมี FC พอตอน้อยลงคนดูน้อยลงแปลว่าอะไรเงินน้อยลง มันก็พยายามจะหา FC กลุ่มใหม่ ก็จะพยายามไปดึงคนของเสือกับรอน อย่าลืมนะว่าช่องเพลงของเสือเนี่ยมีคนดูเวลาเปิดเพลงคนที่เข้าดูสดหลักสิบค่ะ จบแล้วก็มีแค่หลักร้อยไม่ถึงหลักพันเพราะฉะนั้นคนของเขามีไม่เท่าไหร่มีแต่คนที่ถือประแจ กับคนที่ยังเห็นแก่หน้าก็เข้าไปมุ้งไปเม้นอะไรบ้าง แต่ไอ้ไหลต้องการ FC พวกนั้น ถึงออกมาพูดเรื่องเสือกับรอนออกมาชี้ออกมาเน้นว่าสาวิตรีเนรคุณคนที่ให้เงินเขา ถึง 600,000 บาท อันนี้เป็นการนำความเท็จเข้าระบบเขาไม่ได้ให้เงิน 600,000 ค่ะ มีเงินช่วยส่วนหนึ่งใช่ แต่ที่เหลือส่วนใหญ่คือเงินที่เขาซื้อผ้า ซื้อขายของเราต้องเป็นหนี้บุญคุณเขาเหรอคะ ต้องเอาเงินคืนเขาเหรอในเมื่อเขาซื้อของเราก็ให้ของไป แต่เขาจะซื้อไปแจกใครเรื่องของเขา แต่ไอ้ไรมันพยายามพูดจะให้ทุกคนเข้าใจว่าสาวิตรีเป็นคนที่เนรคุณผู้มีพระคุณเขาให้เงินตั้ง 600,000 ทำไมเลวชั่วชาติไปใช้อีบูหลันบาลสีเนี่ยไปขุดประวัติไม่ได้มีใครใช้ดิฉันค่ะ แต่ดิฉันอยากรู้ ว่านิสัยสันดานของรอนกับเสือจริงๆแล้วเป็นอย่างไรมันดูได้จากการโพสต์ อย่างเสือเนี่ยเวลาซื้อของ ไม่ให้ส่งบ้านตัวเองแต่ส่งบ้านคนอื่นเพื่ออะไรคะเพื่อปกปิดที่อยู่ของตัวเองแต่เรารู้ว่าบ้านนั้นอยู่ฝั่งตรงกันข้าม และเราก็เห็นจากสลิปที่โอนเงิน ว่าที่อยู่เสือจริงๆอยู่ที่ไหน การที่เสือไม่ให้ส่งของไปบ้านตัวเองก็เพื่อจะปกปิดตัวตน ว่าเขาคือใครกันแน่ ส่วนรอน การโพสต์กลับไปกลับมาในเรื่องเดียวกัน โพสต์ อันหนึ่งปีหนึ่งอย่างหนึ่งโพสต์อีกปีหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง แปลว่าเป็นคนที่ ชอบสร้างเรื่อง ไม่พูดความจริงทั้งหมด แล้วก็อยู่ใน อาการเหมือนกับเพ้อฝัน หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นคนเราถ้าจริงเนี่ย มันก็เหมือนกับมึงนะไอ้ไหลที่กูไปขุดเฟซแล้วก็ให้เห็นว่ามึงเอาภาพของคนอื่นเขา มามู่เมี่ยมาทำว่าเป็นฟาร์มของตัวเองเลวไหม เหมือนกับมึงเอาประวัติของคนอื่นมาใส่เป็นประวัติของตัวเองนั่นแหละที่เขาขุดเฟซกันเขาขุดเพื่อที่จะดูอันนี้ ว่าตกลงสันดานเป็นอย่างไร จะได้เห็นว่าสิ่งที่พูดเชื่อได้ไหม และจะได้เข้าใจว่าทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร แต่ถ้าฟังดูที่ไหลพูดมาตลอดนี่นะคะ และออกชื่ออีสาชัดเจนด้วยออกชื่อดิฉันด้วยยิ่งโยงได้ง่าย ออกชื่อเสือกับรอนชัดเจนยิ่งบอกกล่าวได้ง่ายว่ามันพูดเนี่ยหมายถึงใคร อันนี้จะชัดค่ะ โดยมีการพยายามจะบอกกับคนอื่นว่าสาวิตรีเป็นคนเลวเนรคุณผู้มีพระคุณ
มึงคือ จะให้กูพูดยังไงเนี่ย นี่ครับพี่น้องเอ๋ย จะใช้คำว่าเลวและยำเลยนะ
ทุกท่านฟังตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คำว่า ใช้ให้ใครไปขุดประวัติไม่รู้จะพูดยังไง ทำไปเพื่ออะไรอย่างนี้เรียกว่าเลวระยำ คำว่าเลวระยำบางคนอาจจะมองว่าเป็นแค่คำหมิ่นคำด่าแต่จริงๆมันเป็นหมิ่นประมาทค่ะ หมิ่นประมาทว่าเขาเป็นคนเลวเป็นคนไม่ดีเป็นคนระยำ และจะทำให้ คนที่ถูกด่าแบบเนี้ย ถูกมองว่าเป็นคนอย่างนั้นจริงๆอันนี้คือเข้าข่ายหมิ่นประมาทเพราะฉะนั้น ไลฟ์นี้ เจอแน่ค่ะ